เนื่องจากของใช้ที่ครูเตรียมมา มันขาดไปอย่างหนึ่งค่ะ และก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ผู้หญิงขาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูต้องมาตามหาให้ได้เลยค่ะ นี่ไงสิ่งที่ครูตามหาสกินแคร์รักแร้ตัวดังใน TikTok ตามหามาตั้งนานอยู่นี่นี่เอง ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสกินแคร์บำรุงรักแร้ก็จะมี สาม ขั้นตอนง่ายๆที่เราใช้ค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือการสครับรักแร้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสครับผิวรักแร้เบาๆนะคะ
จากนั้นนะคะ เราก็จะมาล้างออกค่ะ
เสร็จแล้วก็คือขอโชว์รักแร้หน่อยละกัน ขาวไหมล่ะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็ง่าย ๆเลย
เราก็จะมาเท essence ใส่สำลีค่ะ
จากนั้นก็ตบเบาๆไปที่รักแร้ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ บอกเลยว่าไม่เกิดการระคายเคืองแน่นอนค่ะครูมิ้ง confirm ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทาครีมเพิ่มความกระจ่างใสให้กับรักแร้ของเราค่ะ เนื้อครีมของริเอ็นเนี่ยบอกเลยนะคะว่าช่วยเพิ่มความกระจ่างใส
ทำให้ผิวรักแร้ของเราเนี่ยเนียนนุ่มน่าสัมผัส เพราะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติ
รักแร้ขาวเนียนขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าครูมิ้งใช้อะไร
ไปตำกันได้เด้อ